สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมา ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับประแจดัดเหล็กนะครับ ประแจดัดเหล็กที่เราใช้ดัดเหล็กดุ้งเหล็กนี่ครับสำหรับช่างก่อสร้างนะครับ ซึ่งมา ให้ความรู้เกี่ยวกับการการเพิ่มการความแข็งแรงให้ประแจดัดเหล็กนะครับนะครับตัวอย่างนี้นะครับประแจดัดเหล็ก นะครับ ซึ่งประแจดัดเหล็กเนี่ยเวลาเราดุ้งเหล็กเข้าไปเนี่ย มันจะปากมันจะบานอย่างนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย ยืดไปยืดมาดุ้งไปดัดไปดัดมาประแจดัดเหล็กมันจะบานออกอย่างนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเสริมความแข็งแรงนะครับ นะครับพอเวลามันมันบานออกอย่างเงี้ยขึ้นมามันจะหลุดนะครับนะครับถ้าเราดุ้งไปเนี่ยหลุด เมื่อ เมื่อเมื่อประมาณสัก สามสิบปีนะครับสามสิบปีที่แล้วนะครับ ผมไปทำงานอยู่ที่ แถวบางปะกงนะครับช่วงนั้นยังวัยรุ่นอยู่นะครับ อายุก็ประมาณ สี่สิบห้าปีนะครับผมจะไปเจดัดเหล็กตัวเนี้ยอย่างเนี้ยนะครับ คือพี่คนหนึ่งก็ก็ดัดเหล็กนะครับก็ดัดเหล็กคานน่าจะเป็นเหล็กคานนะครับช่วงนั้น พอเขาเขาประแจมันบานออกอย่างนี้นะครับก็ดุ้งนะครับดุ้งเหล็ก ก็ดัดเหล็กที่แท่นนะครับทำแท่นดัดเหล็กเองนะครับ แล้ว อันนี้นะครับพอเขายืดเหล็กเนี่ยเขาดุ้งช่วงเขาดึงนะเขาดึงดึงครั้งแรกยังไม่เป็นไรนะครับ ดึงครั้งที่สองนี่หลุดครับประแจนี่หลุด ประแจนี่หลุดออกจากเหล็กนะครับสีถลาไปข้างหลังเนี่ยมือแกเนี่ยไปเท้าเท้าข้างหลังไว้พอถลาไปข้างหลังแล้วล้มลงหงายหลังไว้เนี่ย มือไปเท้าข้างหลังครับนะครับเพื่อนรู้ไหมครับเศษแก้วปักเต็มฝ่ามือเลยครับ เลือดนี่แดงฉานหมดเลยนะครับ เลือดแดงฉานพอดีครับ มีนะคนหนึ่งแก มีคาถาห้ามเลือดนะครับแกก็มาห้ามเลือดให้ก็ยังยังดีที่มีมีคนห้ามเลือดเป็นนะครับ แกก็ห้ามเลือดให้เลือดก็ไม่ไม่ไหลไม่ออกนะครับคือเลือดนี่ออกเยอะมากนะครับ คือประแจดัดเหล็กตัวนี้มันจะบานเวลาเราดุ้งไปมันจะบานมันจะยืดออกนะครับ ใช้วิธีเสริมความแข็งแรงไม่ให้มันบานไม่ให้มันยืดนะใช้เวลาใช้งานได้ยาวนานนะครับ ทำอย่างนี้ครับทุกคนนี่ครับ นะครับหมดอีกตัวนึง นี่ครับทุกคนนี่ครับประแจบากปากเบอร์สิบสองนะครับ นี่คือเราใช้ลวดเชื่อมนะครับนะนะครับใช้ลวดเชื่อมเชื่อมอ้อมปากนี่เลยครับอ้อมปากประแจนี่ครับ เราเชื่อมมาเลยครับ เชื่อมเนี่ยครับพอกขึ้นมาครับ พอกขึ้นมาให้มัน ให้มันนูนออกมาอย่างนี้เลยครับเยอะอย่างนี้เลยครับพอเราเชื่อมเสร็จนะครับ เชื่อมร้อนๆอยู่เนี่ยเชื่อมเสร็จให้จุ่มน้ำครับ นะครับ เอาจุ่มน้ำครับเตรียมน้ำมาด้วยถังใส่ถังใส่อะไรมาก็ได้ครับ ใส่ภาชนะมานะครับ พอเราเชื่อมเสร็จเราเชื่อมอ้อมเสร็จนี่จุ่มน้ำนะครับ จุ่ม จุ่ม ร้อนๆเนี่ยจุ่มเข้าไปนะครับ จุ่มยก จุ่มยกนะครับสองสามครั้ง ไอ้เหล็กที่เราเชื่อมตัวนี้มันจะกลายเป็นเหล็กกล้าครับ มันจะแข็งแข็งตัวเป็นเหล็กกล้านะครับ นะครับแล้วเราก็มาเจียแต่งนะครับ เจียแต่งให้มันมันลงกับเหล็กเราได้นะครับนี่ครับที่ผมเชื่อมพอกทำนะ นี่ครับส่วนตัวเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เชื่อมนะครับ เพราะว่าผม มันยังไม่ไม่บานมากเท่าไหร่ยังไม่หลุดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มันหลุดมากผมก็เลยเชื่อมพอเชื่อมได้เนี่ย ใช้งานได้นานครับ นะครับ มันจะไม่บานออกเลยครับเห็นไหมเนี่ยผมผมใช้ลูมใช้ยื่นมาเยอะแยะเลยครับ มันก็ไม่บานออกนะครับ เพราะมันแข็งนะครับ มันแข็งตัว เหล็กที่เรา เชื่อมให้ร้อนๆใช้ความร้อน ไปแล้วเอาไปจุ่มน้ำเนี่ยก็มันจะเป็นเหล็กกล้านะครับ มันจะแข็งตัวนะครับเหมือนฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นเบอร์เบอร์เก้านะครับที่เรียกเบอร์เก้าเนี่ย พอดี พี่เขาซื้อเหล็กเบอร์สิบมานะครับสิบมิลมา ผมก็ต้องเอามาขยายนิดนึงนะครับ ขยายปากแล้วก็เชื่อมนะครับนี่ครับ นี่ฮะเชื่อมพอกพอกพอกเชื่อมให้มัน ให้มันนูนลงมาเพราะแจมันดัดไม่ได้เลยครับ นะครับมัน มันหลุดนะพอดัดหลุดดัดหลุดผมก็เชื่อมพอกมาเนี่ยเชื่อมเสร็จก็จุ่มน้ำนะครับ เชื่อมเสร็จก็จุ่มน้ำเชื่อมเสร็จก็จุ่มน้ำนะครับจุ่มให้มันกลายเป็นเหล็กกล้าแล้วเราก็มาเจียแต่งนะครับให้มันแจมันลงพอดีกับเหล็กนะครับดัดได้ นะครับนี่ก็จะไม่บานนะครับแข็งนะครับ ใช้งานได้นานนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ครับ ที่ผมเชื่อมพอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเหล็กก็จะคงทนใช้งานได้อีกนานนะครับไม่ไม่เสี่ยงไม่อันตรายนะครับ หรือถ้าท่านซื้อมานะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้ก็ถ้าถ้าจะมีหัวแก๊สนะครับมีอะไรครับมีแก๊สนะครับมีแก๊สตัด ใช้หัวแก๊สนะครับเป่านะครับ เป่าให้มันร้อนให้มันแดงเลยครับนะครับ ให้เหล็กเนี่ยมันแดงจนหัวเนี่ยมันแดง พอแดงเสร็จแล้วจุ่มน้ำครับนะจุ่มน้ำ จุ่มหนึ่งสองสามครั้งแล้วก็มามามาเป่าอีกให้มันแดงอีกแล้วก็จุ่มลงไปอีกนะครับคือมันจะกลายเป็นเหล็กกล้านะครับเนี่ยตัวนี้มันจะกลายเป็นเหล็กกล้าแข็งนะครับ ก็ใจก็จะไม่ไม่บานออกจะไม่หลุดนะครับ นี่ครับ เคล็ดลับเสริม ความแข็งแรงให้ประแจดัดเหล็กนะครับสำหรับช่างนะครับทุก สายงานส่วนมากจะมีนะครับ จะต้องมีมีประแจดัดเหล็กนะครับ บางบริษัทก็ใช้แท่นดัดนะครับแท่นไฟฟ้านะครับใช้เครื่องดัดนะครับ แต่ประแจตัวนี้ก็ต้องมีนะครับอยู่ประจำหน้างานนะครับ นี่ครับเคล็ดลับวิธีการเสริมความแข็งแรงให้ประแจดัดเหล็กครับผม คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ